วดีโอชุดนี้จะทำทเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิธีการคำนวณของโรงเรียนชีวิตคุณวิทยาในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด -19 โดยไม่มีจิตนาทําซ้ำรอกเรียนแบบหารายได้แต่อย่างใดงโดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือรายวิชาเทคโนโลยีวิธีการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่3ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวผู้จัดทำนางสาววิกินารลักษณ์ คุณโรงเรยนชินิูรพิทยา สวัสดีค่ะนะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะครูกเ็เกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้นะคะแล้วครูก็ให้งานไวค้ครูนะคะงานในที่นี้คือคกิจกรรมที่หนึ่งหน้าสิบข้อสามนะคะที่เขาบอกว่าพนักเรนในเขียนดูสอนระหว่างช่องนะคะโดยเรื่มจากนกสีแดงไปยังหมูสีเขียวเพื่อแสดงเส้นทางที่นจกจะเคลื่อนที่ไปหาหมูนะคะโดยให้ชนกับระเบิดแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ซึ่งข้อคำถามคือข้อที่3.1ถามว่าถ้าต้องเดินทาง1ก้จะเดินผ่านได้หนึ่งช่องนักเรียนบอกจํานวน9ในการดูนทั้งหมดนะคะทั้งหมด12 9นะคะ12 9ส่วนข้อ3.2ถ้าการเดินทาง1 9ใช้พลังงาน10หน่วยการหันซ้ายและหันขวาใช้พลังงาน5หน่วย การเดินทางในข้อ3.1จะต้องใช้พลังงานเท่าใดนะคะคำตอบนะคะคือ120บวก30เท่ากับ150หน่วยนะคะเพราะว่า120มาจากอะไร120มาจากจำนวน9ค่ะจำนวน9ทั้งหมด12 9นะคะคูณ10เท่ากับ120นั่นเองนะคะส่วนการหารันซ้ายหันขวาเนี่ยใช้พลังงาน5หน่วยนะคะจะได้เท่ากับ30 120บวก30จะได้150หน่วยนะคะต่อไปนะคะเฉลยที่อยู่ในหน้า11เอในข้อ3.3ที่เขาบอกว่านักเรียนอธิบายคำนักเรียนเขียนคำอธิบายการเดินทางของตัวละครเป็นขั้นตอนโดยใช้ข้อความที่กำหนดให้ซึ่งในหนังสือเขาจะมีข้อความกำหนดมาให้คือคำว่าเริ่มต้นจบ เดินหน้าหันซ้ายหันขวาถูกไหมคะแล้วเขาจะมะีตารางที่เขาขีดเส้นไว้ให้แล้วเนี่ยมาให้นักเรียนคําตอบที่ได้นะคะและอันดับแรกคือคําว่าเริ่มต้นทุกครั้งที่เราเขียนไม่ว่าจะเป็นการบอกอแก้ปัญหาด้วยการบอกเล่าหรือว่าใสญรับใดๆก็แล้วแต่ต้องมีคำว่าเริ่มต้นเสมอนะคะเดี๋ยวครูฉเฉลยนะคะเริ่มต้นหนึ่งเดินหน้า 2. หันขวาสามเดินหน้าสี่หันซ้าย 5. เดินหน้า 6. เดินหน้า 7. หันซ้าย 8. เดินหน้า 9. เดินหน้า 10. หันขวา 11. เดินหน้า 12. เดินหน้า 13. หันขวา 14. เดินหน้า 15. เดินหน้า 16. เดินหน้า 17. หันขวา 18. เดินหน้า จบค่ะมีใครได้แบบครูบ้างไหมคะอ่าเก่งมากค่ะอันนี้นักเรียนเคยทำมาแล้วนะคะในเว็บ c o d e org นะคะครูให้นักเรียนทำบ่อยมากนะคะอันนี้ทำทำมาแล้วอะ่ะคนที่ทำแล้วก็คือผ่านก็จะสามารถที่จะปรอบในส่วนของตรงนี้ได้นะคะ,ะเรายังอยู่ในหน่วยที่1อยู่นะคะเป็นเรื่องของอัลกอริทึมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัลกอริทึมกันนะคะอันกริทึมนะคะ อันกรริทึมเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ใช้แก้ปัญหาประกอบด้วยวิธีการเป็นขั้นๆน,นะคะจนกระทั่งการแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะซึ่งการแสดงอันกรริทึมเนี่ยทำได้หลายวิธีนะคะเช่นการเขียนบอกเล่าการวาดภาพหรือว่าการใช้สัญลักษณ์ของเองพอจะจำได้บ้างหรือเปล่าคะอ่าซึ่งการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ ก็คือการใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานักเรียนพอจะจำเ,เรื่องเกี่ยวกับการขั้นตอนการทำไข่เจียวได้ไหมถ้าจำไม่ผิดนักเรียนตอนปอ .2 ครูน่าจะสอนขั้นตอนการทำไข่เจียวนะคะครอบอกว่าอ่านเริ่มต้นอันดับแรกทำอะไรคะตอกใส่อตอกไข่ใส่ชามอ่ะ2ทำอะไรปรุงรสหรือเปล่า3 ตีไข่อันนี้ที่ครูให้เธอท้นเรีเขียนนะคะเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะเป็นภาษาพูดของเราเองนะคะ 2. การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพก็คือการใช้รูปภาพอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะทำให้สามารถเห็นลําดับของขั้นตอนวิธีการทํางานได้ชัดเจนกว่าการแสดงขั้นตอนวิธีโดยการเขียนบอกเล่า คือจะมีภาพเหมือนกันค่ะไข่ตุ้นไข่เจียวนะคะครูเคอนักเรียนดูแล้วนะ,ะเป็นภาพการตอกไข่เจียวนะคะเป็นภาพการตรุงรสนะคะเอ่อไข่ไข่เจียวนั่นเองนะคะพอจะจําได้บ้างไหมเนี่ยต่อไปนะคะการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์นั่นเองนะคะ หรือว่าผังงานภาษาอังกฤษที่ครูชอบพูดเลยคือโฟชาร์ตนะคะคือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาเมื่อปัญหาที่ต้องการแก้ไขเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้นความยุ่งยากในการเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาก็จะมีมากขึ้นด้วยการใช้ผังงานจะทําให้อะไรคะสามารถอธิบายขั้นตอนวิธีการทําง,งานได้สะดวกยิ่งขึ้นทางงานหรือโฟชาร์ตจำได้ไหมคะ เป็นภาพสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมมนสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมแหลมลูกศรวงกลมนะคะอันนั้นคือสัญลักษณ์ที่ครูเคยอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะแต่จำไม่ได้ไม่เป็นไรคะ่ะเรามาทวนกันใหม่ได้นะคะ๋ยวเปิดเรียนใหม่งไงครูจะต้องทวนให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการเดินทางจากประตูโรงเรียนไปโรงอาหารนะคะ นักเรียนจะเขียนได้อย่างไรวาอ่ะอันดับแรกเลยคือคําว่าเริ่มต้นทุกครั้งนะคะต้องมีคําว่าเริ่มต้นและจบหรือว่าสิ้นสุดนั่นะคะอ่าเรามาดูนะคะดูผังเลยดูผังเลยผังอ่ะเริ่มต้นนะคะทุกครั้งต้องมีคำว่าเริ่มต้นนะคะ ขาบอกว่าเดินทางจากประตูโรงเรียนไปโรงอาหารนะคะตรงนี้คือประตูโรงเรียนนะคะโรงอาหารอยู่ทางนี้นะคะอันดับแรกนะคะเริ่มต้นแน่นอนไปที่ประตูโรงเรียนนะคะ่ะตรงนี้คือประตูโรงเรียนนะคะประตูโรงเรียนเดินค่ะเดินตรงไปจนถึงอาคารสามและจากนั้นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ่ะถูกต้องค่ะนึกถึงตัวเองนะคะเดินตุ๊ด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  เลี้ยวซ้ายค่ะหันซ้ายไปฟ๊าบนะคะหันซ้ายไปแล้วเดินตรงไปค่ะตรงไปจนถึงอาคารห้านะคะเมื่อถึงอาคารห้าดูซิต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลียวว<ค>เ้ยวขวาค่ะถูกค่ะเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาเสร็จแล้วนะคะเดินตรงไปยันอาคารเจค่ะนะคะเมื่อเดินไปถึงอาคารเจดแล้วก็เดินเข้าไปที่ใต้อาคารเจดก็ถึงโรงอาหาร เป็นการเสร็จเรียบร้อยก็คือจบสิ้นกระบวนการนั่นเองนะคะต่อค่ะนะคะาววาดภาพแสดงเส้นทางการเดินทางจากประตูหน้าโรงเรียนไปโรงอาหารละอันนี้คื็ภาพเหมือนสไลด์เมื่อกี้เลยนะคะเดินจากประตูหน้าโรงเรียนไปยังโรงอาหาร นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีนะคะเดี๋ยวเราต้องมาทบทวนในเรื่องของสัญลักษณ์กันก่อนนะคะเพราะว่าสําหรับการแสดงอันกริทึมโดยใช้สัญลักษณ์เนี่ยจะต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะอย่างเช่นภาพแรกอันนี้นะคะที่ครูเคยบอกว่า,วาสี่เหลี่ยมมุมบนอ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมบนแทนนไรนะคะ การเริ่มต้นหรือจบการทํางานนั่นเองนะคะภาพที่2องค่ะภาพนี้ภาพที่สสี่เหลีผลผล่ยมผืนผ้ามุมแหลมนะคะความหมายว่าอะไรพอจะจำได้มั้งไหมคะอ่าคือการปฏิบัติงานหรือกระบวนการนั่นเองนะคะรูปที่3ค่ะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะคะรูปที่สภาพนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอียงๆนิดนึงนะคะคือการนําเข้าข้อมูลทางแป้นยิมค่ะ วงกลมค่ะคือจุดเชื่อมต่อสัญลักษณ์นี้เลยสัญลักษณ์แบบง่ายๆนะคะก็คือลูกศรนี้คือทิศทางการดําเนินงานนั่นเองนะคะการแสดงอันอรริ่มด้วยสัญลักษณ์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผังงานสําหรับการทํางานที่เรียงเป็นลําดับตั้งแต่ตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลําดับ ตัวผังงานที่ต้องมีการตัดสินใจระหว่างการทำงานเราเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนั่นเองนะคะอะครูบอกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของผังงานอันนี้ภาพนี้เวลาที่เราเขียนผังงานนะคะอันนี้คือภาพเดิมนะคะภาพเดิมที่เราดูตั้งแต่ สไลด์แรกที่ว่าเดินเข้าประตูหน้าโรงเรียนนะคะไปอาคาร3เลี้ยวซ้ายตรงไปถึงอาคาร5เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าใต้อาคาร7ถึงโรงอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะมเาเขียนโฟชาร์ดหรือว่าผังงานกันอันดับแรกสัญลักษณ์แรกค่ะนักเรียนดูสังเกตสัญลักษณ์สัญลักษณ์แรกนะคะสัญลักษณ์แรกกับสัญลักษณ์สุดท้ายาจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะคะ ทุกครั้งที่เราเขียนโฟร์ชรหรือผังงานนะคะสัญลักษณ์แรกต้องมีสัญลักษณ์สุดท้ายก็ต้องมีและเหมือนกันก็คือเริ่มต้นและจบการทํางานนะคะต่อไปดูนะคะไปที่ประตูหน้าโรงเรียนนะคะตั้งแต่คําว่าสัญลักษณ์ที่เขียนว่าไปที่ประตูหน้าโรงเรียนจนถึงสัญลักษณ์สุดท้ายที่เขียนว่าถึงโรงอาหารนะคะเราใช้ภาพสัญลักษณ์เดียวกันค่ะ เป็นอ่าสัญลักษณ์การกระบวนการทํางานหรือว่าการปฏิบัติงานหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าโหเซนะคะอันดับแรกไปที่ประตูโรงเรียนค่ะนะคะอันนี้คือประตูโรงเรียนเดินอ่าต่อไปเดินตรงไปจนถึงอาคารสามนะคะจากนั้นเลี้ยวซ้ายค่ะนี้ถูกไหมคะเลี้ยวซ้ายอ่าเราก็ต้องเขียนแยกนะคะเลี้ยวซ้ายจากนั้นเดินตรงไปถึงอาคารห้าค่ะเลี้ยวขวา เดินตรงไปอาคาร7นะคะเดินเข้าไปใต้อาคาร7จถึงโรงอาหารแล้วก็จบนะคะอันนี้คือผังงานแบบเรียงลำดับเลยค่ะไม่มีการตัดสินใจอะไรเลยไม่ต้องใช้ decision หรือสัญลักษณ์ที่แปลความหมายว่าตัดสินใจหรือทางเลือกเข้ามานะคะนี่คือผังงานแบบเรียงลำดับอ่ะตัวอย่างต่อไปค่ะนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเขาบอกว่าถ้าต้องการบวกเลขจำนวนเต็มสองค่านะคะเราอาจเขียนขั้นตอนการคิดคำนวณได้ดังนี้นะคะเริ่มต้นอ,อย่าลืมนะคะคำว่าเริ่มต้น1รับค่าเลขตัวแรกมาเก็บไว้สองรับค่าเลขตัวที่สองมาเก็บไว้สามนำค่าเลขตัวแรกบวกกับเลขตัวที่สองและเก็บไว้ในผลลัพธ์ สี่แสดงผลลัพธ์จบคะ่ะจบนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างแล้วกันนะคะเขาบอกแล้วว่าเริ่มต้นนะคะเห็นไหมเริ่มต้นห้ามลืมเลยนะคะเริ่มต้นกับอ,อะไรคะสิ้นสุดหรือจบการทำง,งานนั่นเองสัญลักษณ์เหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม ถูกต้องค่ะเหมือนการอ่ามาทวนนะคะรับค่าตัวแรกมาเก็บไว้ถูกไหมคะสัญลักษณ์รักแทอรับค่าตัวแรกมาเก็บไว้เนี่ยคือสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอียงๆเลยค่ะความหมายของของมันก็คือว่าการนำเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ค่ะนะคะสัญลักษณ์การรับค่าจะไม่เหมือนกับสัญลักษณ์โปรเซสหรือกระบวนการทำงานนะคะอ่ะ อันดับแรกรับค่าตัวเลขแรกนะคะคู่แทนค่าตัวเลขเตัวเลขแรกเป็นเลข3นะคะต่อไปรับค่าตัวเลขค่าที่2ผคู่แทนเป็นเลขอะไรคะเลข5อ่าแล้วเขาบอกว่านำค่าตัวเลขนะคะแรกบวกกับค่าที่2ก็คือนำา3บวกกับ5นะคะแสดงผลลัพธ์การบวกอ่าเป็นเท่าไหร่คะ3บวกห้ได้เท่าไหร่คะ ามบวกห้าได้เท่าไหร่ถูกต้องค่ะสามบวกห้าได้แปดนั่นเองแปดตัวนี้ก็คือการแสดงผลบวกนั่นเองสิ้นสุดการทํางานค่ะนะคะนี่ก็สิ้นสุดการทํางานแล้วอะเรามาดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สามเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดห้อง ห้องเรียนที่เราใช้สําหรับเรียนหรือว่าทํากิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราต้องใช้ร่วมกันนะคะดังนั้นก่อนที่จะกลับบ้านเราต้องช่วยกันทําความสะอาดห้องเรียนนะคะปัญหาดังกล่าวสามารถเขียนถังได้เลยนะคะอ่าถ้าเป็นเงื่อนไ่ายการทาความสะอาดห้องเรียนอ่าเงื่อนไขของการทําความสะอาดห้องเรียนนะคะอย่าลืมสัญลักษณ์แรกค่ะเรื่มต้น เริ่มต้นมานะคะลูกศรโซลัยของเราชี้ลงมาห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเป็นในเรื่องของทางเลือกและเพราะสัญลักษณ์นี้เป็นผนสัญลักษณ์ทางเลือกหรือว่า decision คือการตัดสินใจนะคะเขาบอกว่าถ้าห้องเรียนนะคะไม่สะอาดหรือไม่จิงเนี่ยไม่เป็นระเบียบให้ทำความสะอาดห้องเรียนใหม่ค่ะ อ่ะทาความสะอาดห้องเรียนใหม่นะคะจากนั้นแล Kid ้วเดินทางกลับบ้านแต่ถ้าห้องเรียนนะคะทําเสร็จเรียบร้อยแล้วสะอาดจริงกลับบ้านได้เลยค่ะถูกไหมคะเหมือนกันนักเรียนลองคิดอ่ะเวลาที่นักเรียนกําลังจะกลับบ้านครูบอก่าอ่ะนักเรียนช่วยครูทําความสะอาดห้องหน่อยนักเรียนก็หยิบไม้กวาดหยิบพิโกขยะมาช่วยกันกวาดอ่ะนักเรียนเห็นว่าอ๋อสะอาดแล้วห้องสะอาดแล้วเลยกลับบ้านได้เลยผู้ปกครองมารับ แต่เมื่อนักเรียนทําเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนเห็นว่าอ้อห้องยังไม่สะอาดนะนักเรียนจะต้องวนกลับไปทําให้สะอาดใหม่ถูกไหมคะทําความสะอาดใหม่อีกหนึ่งครั้งถ้าสะอาดแล้วถึงจะเดินทางกลับบ้านได้ก็คือจบกันนะคะอันนั้นเราในเรื่องของชีวิตประจําวันนะคะนักเรียนนักเรียนสามารถนํามาเขียนเป็นแผนผังอบอกหรือว่าเป็นการบอกเล่าหรือว่าภาพได้เลยเพื่อแก้ปัญหาได้นะคะอันนี้เรื่องจริงเลย อ่าทีนี้อันนี้เป็นเป็นเงื่อนไขแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแบบทางเลือกนะคะเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ตัวนี้เข้ามานะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะโฟร์ชาร์ดแบบเรียงลําดับเรียงลําดับก็คือมีแค่เริ่มต้นสิ้นสุดแล้วก็โ r ร c e ส s แค่นี้ไม่มีตัวด e c ซิชันตัวนี้เลยนะคะอ่าเรามาดูขั้นตอนการทาความสะอาดห้องเรียน ลบกระดานนั่นเองนะะเริ่มต้นค่ะลบกระดานอ่ะลบกระดานทําความสะอาดพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้นําขยะไปทิ้งจบค่ะจบแล้วนะคะอันนี้คือการทํางานแบบเรียงลําดับนะคะเรียงลําดับมีแค่สองสัญลักษณ์อ่าสามสัญลักษณ์ซึ่คืออะไรโฟลน์ line. นะคะก็คือลูกศรน,นั่นเองอ่าคือจากอ่า จากาผง,งานนะคะคือเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยภาพแรกจะแสดงให้เห็นว่าแนวทางการแก้ปัญหาก่อนกลับบ้านก็คือตัวนี้นะคะแนวทางการแก้ปัญหาก่อนกลับบ้านต้องพิจารณาก่อนว่าถ้าห้องเรียนสะอาดนะคะเป็นระเบียบจริงหรือไม่ถ้าจริงนั้นีอก็กลับบ้านได้เลยแต่ถ้าไม่จริงก็คือให้ทำความสะอาดห้องเรียนนะคะก่อนจึงกลับบ้านได้ส่วนขั้นตอนนี้ที่ครูบอกก็คืออะไรคะ แบบเรียงลำดับนะคะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดมีเขาเรียกว่าอะไรนะขั้นตอนย่อยๆก็คือลบกระดานทำความสะอาดพื้นจัดโต๊ะนะคะจัดเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็นำเปียกไปทิ้งนะคะอันนี้คือขั้นตอนแบบเรียงลำดับนะคะคืออันกี่เทิ่มเนี่ยมันเป็นการอธิบายขั้นตอนการทํางานนะคะแต่การทํางานในแต่ละขั้นตอนนะคะจะต้องเลือกวิธีการและ ทักษะต่างๆให้เหมาะสมกับงานด้วยนะคะเพื่อให้ผลลัพธ์ของงานเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงสุดนั่นเองซึ่งการนะคะใช้หลักการแก้ปัญหาแล้วนำมาทำเป็นขั้นตอนหรือว่าอันกริทึมนั้นเนี่ยผู้แก้ปัญหาจะต้องทำความเ,เข้าใจกับปัญหาแล้วเลือกวิธีการที่เหมาะสมซึ่งปัญหาเดียวกัน อาจมีวิธีการแก้ได้หลายวิธีนะคะการใช้หลักการแก้ปัญหาก็คือมีประโยชน์คือ 1. ฝึกการคิดอย่างมีระบบนะคะ 2. ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะคะ 3. ทํทำให้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนะคะอันนี้คือประโยชน์ของมันนั่นเองอ้าวเรามาดูการบ้านนะคะ การบ้านหน้า16 17นะคะหน้า16เนี่ยนักเรียนเปิดที่หน้า16นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตการเดินทางของหุ่นยนต์ค่ะแล้วนำข้อความที่กำหนดให้ไปเขียนผังงานให้หุ่นยนต์เดินไปเติมพลังงานผังงานผังงานหรือโฟชาร์ดจำได้ไหมคะจะมีสัญลักษณ์เริ่มต้นสัญลักษณ์สิ้นสุด นะคะแล้วก็สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมแหลมค่ะที่เรียกโคเสตหรือความหมายของมันก็คือว่าออการปฏิบัติงานหรือว่ากระบวนการทําง,งานนั่นเองนะคะ,ะมาดูข้อความที่เขากําหนดให้ข้อความที่เขากําหนดให้มีคําว่าเริ่มต้นคําว่าจบเดินหน้าหันซ้ายหันขวาเติมพลังงานค่ะนักเรียนดูหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ของนักเรียนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์สีแดงนะคะถ้าในหนังสือของรูนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์สีฟ้าหุ่นยนต์ก็เยืนยู่ตรงนี้นะคะนั่นเองก็ดูว่านักเรียนเนี่ยจะให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินทางไปนะคะแบบไหนเพื่อไปเติมพลังงานนะคะในหนังสือเนี่ยพลังงานคือรูปถ่านชาร์ถูกไหมคะสีเขียวกับสีดําแล้วก็มีเหมือนสายฟ้าแลบอยู่ขึงกานอันนั้นคือการเติมพลังงานนะคะ ่าเชื่อใจการเติมพลังงานนักเรียนก็สังเกตดูอย่าลืมเวลาเขียนถังงานเราเขียนถังงานหน้าสิบเจ็ดนะคะอ่าเราอันแรกคือสัญลักษณ์เริ่มต้นอยู่แล้วอย่าลืมสัญลักษณ์เริ่มต้นและสัญลักษณ์จบที่วาดภาพเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะคะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันแล้วให้นักเรียนสังเกตหุ่นยนต์นะคะหุ่นยนต์นะคะต้องเดินหน้าหรือว่า หันซ้ายหันขวาก่อนนี้คะถึงจะมาใช้การเติมพลังงานตัวนี้ได้จะไปทางนี้ไหมคะไปทางนี้ไหมหรือว่าจะต้องเดินมาทางนี้อ่าเขาต้องเดินหน้าก่อนนะคะเดินหน้ากี่ครั้งะคะถูกต้องค่ะเดินหน้าสองครั้งจากนั้นหันยังไงคะหันซ้ายหรือว่าหันขวาอ่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ คูนำทางนค่เรียนแค่นี้นะคะแล้วเรนก็ดูว่าจะต้องหันซ้ายหรือหันขวาเพื่อไปเติมพลังงานนะคะอันนี้คือการบ้านแล้วเดี๋ยวห้านะคะโรงเรียนยังไม่เปิด,เ,ดเราจะมาทําในหน้าสิบแปดกันนะคะแล้งเรียนเปิดเราก็จะมาชวนในสิ่งที่เราเรียนออนไลน์ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราถึงจะเริ่มต้นเรื่องใหม่กันนะคะ อ่าน,นี่คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างการเขียนขังที่เธอต้องเขียนในหน้าที่17นะคะบอกแค่นี้แหละว่ามีอะไรบ้างบอกแค่นี้จริงๆนะคะอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อนะคะเพื่อชาตินะคะนักเรียนอยู่บ้านนักเรียนก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะหรือถ้ามีนักเรียนมีญาติหรือว่ามีใครมาบ้านมีนก็พยายามใส่แมสก์ดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราต้องป้องกันตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเราอยู่กับครอบครัวของเรานะคะ ไปไหนก็ต้องใส่แมสก์กเจลนะคะป้องกันตัวเองรักตัวเองนะคะแล้วเราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ